สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บ้านคำพี้ครับเดี๋ยวไปถ้ำหลวง ไปทำบุญวันนี้วันศีลครับ เหาะจากบ้านคำพีมาครับ เส้นทางไปห้วยน้ำบ่อ ไปยังถ้ำหลวง ถ้ำหลวง
เป็นเส้นทางธรรมชาติครับ เลาะไปตาม ทุ่งนาของไทบ้าน แล้วก็เลาะไปตามตีนภู ผมเคยรีวิวไปแล้วเทื่อนึง แต่ตอนนั้นผมใช้มอไซค์ในการขับไปครับ แต่รอบนี้ เยอะรีวิวให้เบิ่งว่าเส้นทางมันสะดวกสำเร็จแล้วก็ เส้นทางมันสวยงามแบบเลิศนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันศีลตอนเช้าๆครับ
เส้น <coughs> ทางตลอดสายคือ
6 โมง เกือบ7โมงแล้วตอนนี้
คอนกรีตตลอดครับ
กะแดดก็เริ่มออกนะครับ แต่ทางถ้ำหลวงนั้นแดดมันออกเด้
ตอนนี้ทางลาดยาง
แล้วสังเกตเบิ่งท้ายคลิปนะครับผมละ
ออกจากทางลาดยางนี่ก็เป็นเส้นทางคอนกรีต
ถ่ายแดดคือเบิ่ง เส้นทางสะดวกครับเป็นทางลาดยางโซงแรก
รถแล่นสะดวก
แล้วก็โซงที่2ก็เป็นเส้นทางคอนกรีต ซึ่งเป็นเส้นทางคอนกรีตที่เฮาก็สร้างใหม่
ภูมิประเทศล้อมรอบไปด้วยภูเขาครับ
สร้างเฮาก็แล้วครับ
ภูล้อม
อันนี้มีต้องเอ่ยถึงว่าเพื่อมาสร้าง แต่ที่แน่นี่คือทางสะดวกแล้วก็ เป็นเส้นทางที่สวยงาม เลาะไปตาม ลุบภูครับลุบภู หรือว่า หุบเขานะครับภาษาไทยเพราะว่าลุบภู ภาษากลางว่าหุบเขา กะ ละพานทงนาของทงแรกละพานทงนาของไทยบ้านนะครับทงที่2ก็เป็นทงนาสลับกับโซนครับโซน มีว่าละเป็นโซนยางโซนมั่นนะครับโซนมากละเป็นโซนมั่นกับโซนยางนี่แหละ
กด
ซึ่งธรรมชาติ ยังสมบูรณ์นะครับ แล้วเส้นทางเส้นนี้ก็เป็นเส้นทางที่ ไทบ้านแล่นไปเอาน้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาลน้ำบ่อ ที่พุดขึ้นมาจากเตอดินนะครับ เป็นน้ำที่สะอาดแล้วก็แซ่บ
เลี้ยวขวาก็มีวัดอีก
เขาว่าฉะนั้นเนาะ
วัดหนึ่ง
ก็ติดตามไปเบื้องเดียวครับว่าเส้นทางมันละเป็นนเลิศครับ
เลี้ยวซ้าย
คลิปนี้ผมอ่านละมีเว้าหลาย <laughs> บางสูง เพราะว่า ยังเบิ่งว่าสักนาทีผมแล่นจากบ้านคำพีไปจนฮอดถ้ำหลวงนี่มันใช้เวลาสักนาทีนะครับ ตามไปชมครับ
ภูแถวนี้เขาฮ้องว่าภูเขียว ภูเขียว หรือว่าภูผาน้ำย้อย คอนกรีต ถนนคอนกรีต ทางดีปานเถอะ เบิ่งรู้สักนาทีไปนี่ โอ้ไวโพดไวโพด ตรงนี้คือมองเอาน้ำแซ่บ น้ำบาดาล เปล่าอยู่เนี่ย
บ่ที เอ้ยสออันอายสงสัยที่
เออ เดี๋ยวว่ามันก่อน ว้าวว้าว ดีๆแถวนี้ โอ้โห เป็นสวนมันมั้ง ตอนนี้ยังมีหื้นอยู่เหรอพี่ ได้คนมาอยู่บ่
ได้
ที่
กับรถไฟฟ้าคือเก่าอะล่ะ
ตัวเห็นรถไฟฟ้าที่
ตาดีใช่ปะ เปล่า นี่กับรถยนต์
รถยนต์นั้นรถหลวงพ่อ
เออเดี๋ยวว่ารถไฟฟ้า
ถึงแล้วนี่แหละถ้ำหลวง
เขาใหญ่อะ
นี่แหละถ้ำหลวง
ไป
เป็นสำนักสงฆ์น้อยๆครับ ได้ยินแต่เสียงนก เสียงไก่ป่า นกกินมาไหมนกกินมาให้นะ ถ้ำหลวงครับ บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบ
ก็จะค่อยเห็นนะมันก็เจริญเป็นที่เคารพเป็นที่นับถือของหมู่คณะ อยู่ทางนอก มันเห็นมัน โอ้ปันดีแต่วันนั้นผู้มีศีลมีธรรม เจริญด้วยศีล ด้วยทานก็เป็นทรัพย์เป็นทรัพย์ของพระนั้นเพิ่งนั่นแหละทรัพย์ที่เราเห็น เพิ่งศีลเพิ่งทาน
ตอนนี้7:30ครับ ปึ้ง ตะเงียนเฮาก็ขึ้นแปะฟู นะ มาอยู่ถ้ำหลวงครับ พอดีพระขาวเพิ่นว่าอันได้ก้อนหินก้อนนึงคล้ายๆ หัวพญาหัวงูนะหัวงู ก็เลยมารบกวนเพิ่นเพิ่นพาไปเบิ่งครับพระขาวเพิ่นมาแต่เรื่องเนาะมาบึงกาฬบ่ครับ แม่นบ่ครับ อ๋อพระขาวเพิ่น เพิ่นจังฮ้องพระขาวนี่คือก้อนกะคล้ายๆนาคนะครับก้อนนี้เพิ่นระโบดเพิ่นก็ต้องเสื้อผ้าขาวก่อนครับเป็นนาคครับเป็นสายพระป่าครับพระปฏิบัติ วันที่ 1เพิ่นว่าเพิ่นละโบสถ์ไปโบสถ์ที่เชียงใหม่ครับ สาธุนำเพิ่นนำครับ เดี๋ยวเพิ่นจะพาไปครับ มองนี้บ่ครับ
อืม
โอ้
หัวอื่น <laughs> หัวอยู่บึงกาฬว่า
กันนั่นละ เห็นผาขาวว่าผมเลยเฮ้ยอยากไปเห็นเนี่ยวะ
ขึ้นไปโอ้ขนลุกเลยขนาดผมอะบ่แม่นสายมูเด้
โอ้ครับ
สวนกันเลยเด้
เออ
อธิษฐานหาเพิ่นเพิ่นก็บ่มีบุญฮอดเพิ่น
ผมก็อยากเห็นซื้อดอกไม่เป็นสายมูหรอกผมก็เลยผมมักสำรวจนะ
อืม มักธรรมชาติคือกันนะ
ครับ พอเขา เห็นลิงมากวนบ่ครับอยู่นี่
อืม
บ่เห็นบ่
มีแต่ไก่ป่ามาบางหันกระตากกระตาก
โอ้ ผมมาวันนั้นลิงมาโดด
บ่
ใส่หลังคากุฏิหลังนี่บ่ผมกำลัง นั่งสนทนากับหลวงพ่ออยู่ ก่อนที่พระขาวสิมา
มันสิมา
คือสิตัวใหญ่เติบเลย
ช่วงแม่น
โดดตามลงมาใส่หลังคาโอ้เสียงดัง
เงียบ เอาไปก่อนนะ โอ้เป็นทางขึ้นอยู่เนาะ
ที่เพิ่นก็มาภาวนาข้างบน
โอ้ โอ้ผมมันใหญ่
ว่า ภาวนาให้กินไหม เลาะเบิ่งโอ้มันก็ ได้สิ่งในตัวนี่เนาะ ธรรมชาติ
โอ้ทางเจ้ากรมหลวงพ่อบ่
ที่เพิ่น ต่อน้ำต่อหยัง
ไม่โก้ใช่นี่ โอ้อยู่เทิงหลังถ้ำเนาะครับนี่
ครับนี่บ่ไกล
บ่ได้จื้อกกพุงกกนี้ได้ กกพุงกกนี้อยู่เทิงหลังถ้ำ
ข้างในก็สิมีหินสวยๆหลายบ่ได้หินละเอียดเนี่ยครับ เพิ่นว่าหินปากแต่ผมว่าปากงูปากแตก
อันนี้ป่ะครับ
ทำนี่แหละ
โอ้
ต้องมองทางนี้นะ หมองเพิ่นมานั่งภาวนาอยู่นี่ อาจารย์ก็เพิ่นมาปฏิ
อืมก็เหมาะอยู่เนาะ
นี่มันแบบ มันคือนะ
ครับ คืองูอาปะเนาะ
ครับ หินปากงู สถานที่ภาวนาของพระอาจารย์เพิ่น
อืม
แต่กี้เพิ่น
แต่เงียบดีเนาะตรงนี้นะ เหมาะเลย แล้วมันอยู่เทิง หลังถ้ำ ข้างล่างคือเป็นถ้ำ
ข้างล่างก็เป็นถ้ำหลวง
เป็นหม่องหลวงพ่อมานั่งสมาธิครับ เพิ่นเคยมานั่งสมาธิอยู่ตรงนี้ แล้วมันเงียบครับตรงนี้ คล้ายๆงูอาปะเนาะ <laughs> เออ ตอนนี้อยู่ หลังถ้ำหลวงครับ โอ้ยขออนุญาตบาดคำเด้ออยู่เทิงหัวเพิ่น อันนี้มองหลวงพ่อเดินจงกรมครับ ทางจงกรมเพิ่น
เป็นคลิปสั้นๆครับ ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ